สวัสดีครับนะฮะก็อยู่กับผมนะฮะ ทีเจโตนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเอ่อ กระบวนการสรรพสัตว์นะครับผมกาโอเรนเจอร์นะฮะซึ่งก็ไม่มีของเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อันนี้นี่ลองลองมันเป็นเอ่อตอนนี้เป็นรายการผสมแบบว่า อารมณ์แบบว่า เก่ารีวิวผสม โตโชปองนะครับผมเพราะว่ามันเป็นล็อตจากกาชาปองแต่ว่าอ่าตัว อะไรนะ ตัวของเล่นเนี่ยมันมันมันเก่าเก่าพอดูซึ่งสีมันก็ลอกมันก็อะไรก็เลยเอากระดาษมาลองนะครับผมซึ่งมันก็ทำไมมันเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้นะครับผมเล่นก็เลอะมือผมด้วยเนี่ย นะดูมือดูมือ อ่ะโอเคครับวันนี้เรามาประกอบกันให้ดูเลยฮะจะมาประกอบกาโอก็อตกาชาปองนะครับผมอ่าเรามาดูกันเลยว่าเราต้องเริ่มจากอันไหนนะใครได้ดูเรื่องซีรีส์กาโอเรนเจอร์นะฮะก็จะมีตัวแรดนะฮะกับตัวนิ่มกาโอก็อตนะฮะก็เป็นร่างแบบสุดยอดมีเจ้าแรดกับเจ้านิ่มนะ สองตัวเป็นคู่ซีนะครับผมคู่ซีตีสนิทกันเนี่ยหากกล้องลงนะครับ อ่าคู่ซีนี้ก็ตีสนิทกันนะฮะเดี๋ยวมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผมก็อ่าสองตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นเท้านะครับผมโอเคครับเราเห็นตัวนี้แล้วนะฮะก็มีเท้ามาแล้วครับผมโอ้มันเล็กน่ารักจริงๆนะจ๊ะอืม เดี๋ยวเข้าไปเลย อ่าโอเค รู้สึกสนุกนะ โอเคครับเสน่ห์ของกาชาปองนะฮะรุ่น ล็อตหลังๆเนี่ยล็อตล็อตล็อตสมัยก่อนนะก็จะมีความรายละเอียดที่สมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ตัวประกอบนี่จะแยกกันนะตัวนี้รู้สึกจะมีประมาณสี่ สี่หรือถึงห้าลูกนะผมไม่แน่ใจเพราะว่าตอนซื้อมามันเป็นชุดรวมกันแต่ว่าตัวนกเนี่ยสร้างปัญหาได้เยอะสุดนะครับผมเพราะสีลอกโอเค เอาเลยเสียบเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะก็จะเห็นติ่งของมันนะฮะก็ เสียบเข้าไปเลยตัวนิ่ม อันหนึ่งอืม อืม วางนี่ก่อนอืม เข้าไหมเข้าไหมเข้าเข้าไม่เข้า มันจะมีติ่งมีไอ้นี่บล็อกมันอยู่อ่าเข้าแล้วอ่าโอเคเหมือนแล้วนะอืม มีตอนนี้มีบล็อกเสียบเข้าไปครับ ชุบ โอเค เรียบร้อยนะอ่าขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลืออะไรกัน ตัวอืมตัวนี้ก็เป็นนี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหยี่ยวหรืออะไรไม่ใช่กาโอก๊อตดิเฮ้ยขอโทษขอโทษ เอ่อกาโออีคารอสหรือเปล่า เออนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่กาโอก๊อตนะครับกาโอก๊อตนี่เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะเป็น ลักษณะเหมือนกาโอเรนเจอร์นะฮะแต่เป็น สรรพสัตว์ในตำนานนะครับผมสิงโตเป็นสีโตแบบสีออกดำๆโทนๆแบบ โรมันอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะโทษนะครับ เอ่ออีคารอสหรือเปกาซัสผมไม่แน่ใจ เปกาซัสไม่น่าใช่ <laughs> โอเคนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปใส่ตรงชื่อคลิปละกันนะครับโอเคมีตัวมาแล้วนะเสียบตัวเข้าไป ข้างหลังนะครับผมก็จะมีชิ้นส่วน มาให้นะจ๊ะ เดี๋ยวหาก่อน อืม ชิ้นส่วนนี้เริ่มเริ่มแดงละ นิ้วเริ่มแดง อ่ะ นี่นะครับ ก็เป็นบล็อกนะใส่เข้ามา มีสามรูนี้ก็ใส่ลงไปนะฮะ ตอนนี้เราต้องติดหาง อืม หรือว่าพี่คนขายเขาเอาสปงสเปรย์มาฉีด ก็ไม่น่าใช่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เสียบเข้าไปครับ เตรียมบินนะฮะ ตามรู เออ อืม อืม เดี๋ยวนี้ โอเค เสียบมาฟึบ เป็นอย่างนี้นะ อ่า ต่อมาครับ เมื่อเรามีนี่เราก็ต้องมีปีก ปีกสองอัน น่ารักจริงๆ นะจ๊ะ อืม ปีกก็ตาม ตามรูมันนะครับ พยายาม ผมก็พยายามให้มันกางออกมานะ เดี๋ยวเวลาตั้งกล้องแล้ว โอเค เอาอะไรมาซ้อนด้วย แงนไป นะ เฮ้ย กางปีก อีกครั้งหนึ่ง อืม กางปีกแล้ว โอเค ปีกมา ชวิง อ่า เริ่มเป็นรูปร่างแล้วฮะ มีส่วนหัวครับ ส่วนหัวนะฮะ ซูม ซูม โฟกัสส่วนหัว เดี๋ยวเดี๋ยว กล้องก็หล่น อันนี้เป็นส่วนหัวนะฮะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว พอดีมันหลุดแป๊บนึง นะ อ่านะฮะ ช่วงนี้ก็จะถึงวันลอยกระทงกันแล้วนะครับผม ใครยังไม่มีคนไปลอยไปมีคู่มีอะไรไปลอยนะฮะ ก็ ลองลองหากันได้แล้วนะครับผม ส่วนผมนะฮะ ออน ออนไลน์ครับผม ออนกันอยู่บ้านนะฮะ ออนไลน์กันเลย มีนี่ครับ หัวส่วนหัวของเหยี่ยวนะฮะ เสียบเข้าไป ตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์ ไม่มีอะไรมาให้นะฮะ เพราะสีลงละเอียดอยู่แล้วนะครับผม อ่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะจ๊ะ โอเค ปีก ปีก ปีกนะฮะ ปีกก็ต้องเป็นตัว พลังเขานะฮะ อืม เสียบเข้าไปนะเป็นบล็อก อืม จริงๆรีวิวบนกระดาษก็ง่ายเหมือนกันนะ จริงมันกันเลอะด้วยแหละเนี่ยนะ นี่นะ กันเลอะโต๊ะนะครับผม ผมใส่ใจอยู่แล้วนะ เรื่องพวกนี้ <laughs> อ่าโอเคครับ นี่ก็เหมือนในเรื่องเลยอ่ะ ในหนังเลยนี่ มันเป็นอย่างนี้นะ นี่ ก่อนใช้ท่าก็ปิดก่อน ปิดตาเขาก่อน เปิดตาข้างหนึ่งก็จะเป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะ ผมจำไม่ได้นะ ผมดูตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ นานมากนะ อืม ปีกก็อยู่ประมาณนี้แหละฮะ อยากอยากขึ้นก็บิดลง อยากไอ้นี่ก็ลองไปตามหากันได้นะครับผม ตอนนี้ผมเห็นว่าน่าจะมีกันอยู่นะ ตัวกาชาปองรุ่นนี้นะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นนี่ครับ กวาง กวางสับเขานะฮะ เสียบหัวเข้าไปโฟกัสกวาง อืม ตัวนี้ก็ขยับมาแล้วนะครับ มือมือขยับมาเรียบร้อย ชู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  อ่ะเย่โอ้เย่ shake your hand shake your hand bitch shake your hand down bitch ใกล้ละใกล้เป็นรูปเป็นร่างละโอเค let's shake your hand and นี่ครับกว้าง let's กว้าง เอ้ยไม่ใช่ยีราฟยีราฟ ยีราฟก็ดูจะไม่มีพิษสงอะไรนะ แต่ในเรื่องนี้ก็ใส่ ตัวหอกไปนะฮะยืดเข้ายืดออกได้นะครับ นี่ครับ damage ของ ตัว น้ำแดงที่เลอะหรืออะไรไม่รู้นะฮะแต่มาจาก ตัวเหยี่ยวเนี่ยนะฮะก็ทำให้ ของเล่นนี่ก็เลอะเปื้อนกันไปนะครับไม่เป็นไรครับเราตั้งโชว์ไว้ ข้างเส้นนะฮะเสร็จแล้วครับผมกาชาปอง เอ่อกาโอ คิดว่าน่าจะ อีคารอสและรู้ว่าอ่ะกาโอเรนเจอร์ละกันนะก็เป็น part ต่อจากคราวที่แล้วนะครับผมที่ได้รีวิวไปนะครับ G-Phone นะครับถ้าใครก็ไปตามหาดูได้นะฮะใครยังไม่ได้ดูนะครับผมไปตามหาดูได้นะฮะตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็สงวนราคาก็หลายบาทอยู่นะฮะเพราะว่าเป็นกาโอเรนเจอร์ที่ไม่มีขายแล้วนะฮะก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมวันนี้นะฮะขอเข้าไปดูรายละเอียดกันใกล้ๆอีกทีนึงนะฮะ อืมนึกว่าดูดีเจอยู่ รายละเอียดใกล้ๆนะครับผมอ่านะฮะ สวยงามครับ บอกได้เลยนะฮะวันนี้ทีเจโตก็ต้องลากันไปก่อนแล้วครับผมกับตัว กาชาปองนี้นะฮะก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับนะฮะไปตามดูคลิปเก่าๆหรือว่าคลิปอื่นๆรีวิวอื่นๆเรื่องอื่นได้นะครับผมนอกจากห้าสีแล้วก็มีมาสเตอร์นะฮะแล้วก็มีเกมนิดหน่อยนะฮะไปหาดูได้ในช่อง TzoneTV ครับผมสวัสดีครับ